มาแล้วค่ะเพื่อนๆอันนี้มาดู โต๊ะอะไรวะโต๊ะจีนกฐิน ให้น้องๆแพะกิน นี่เมื่อกี้เห็นสับเปลือค่ะ <laughs> สับเปลือเมื่อกี้สับเปลือเอากฐินมาให้แพะนะคะ อันนี้คุณไข่คุณไข่ทำไม ดักซีดแท้ จ้าเอ แบ็คแฮมน้อย นี่ โต๊ะจีนกฐิน นี่ก็จะกินกฐินกัน สับเปลือกำลังจะเอากฐินมาให้แพะอีกแล้วครับผม นี่ อันนี้คือสับเปลือประจำคอกแพะนะ นี่ โชว์กราบกันหน่อย โอ้ น้อยปลาบึก อันนี้ปลาบึก ปลาบึกสุดหล่อ ถ้าถ่ายทางนู้นจะ ย้อนแสงหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ก็จะมองไม่ค่อยชัดนะคะ ดู มันก็จะย้อนแสง มดแดงกัดมีมดแดงกัด จับนมหน่อย ปลาบึก บึกบึก กำลังอร่อยอร่อย โน่นคุณแม่หมูทองปีนแล้วครับ นี่ปลาบึก กระปุกครับนี่สาวน้อยกระปุก อันนี้ ดู ปลาบึกของเราถ้าเขากินอย่างนี้ เราเรียกเขาก็ยังเขาจะไม่สนใจเรานะคะ เพราะเขากำลังแบบ เมามันกับการกินค่ะนนคุณเทา มาเดี๋ยวดูมาดูหน่อไม้กันดีกว่า มีหรือเปล่า นี่ มีหน่อไม้ด้วยนะคะคอกแพะ นี่หน่อนี้หน่อยาวแล้ว หักค่ะ โอ้ย มดกัดมดกัด โอ้ย อันนี้ก็จะเจอหน่อไม้อีกหนึ่งหน่อ ก็จะทำการหัก เอาไปต้ม นู่นข้างนอกก็มีนะ ข้างนอกก็มี ข้างนอกเห็นแล้ว เอาไปทำอะไรกินดี ข้างนอก จะต้องไปเอามีดมาก่อน ข้างนอก ใช่เอ๋ ซิลลิฟู ว้าว อ้าว เทามันอ้วนสวยมากเลยนะ พาไปดูอันนี้ดีกว่า ดูดอก มองคนบ้างเด้อ ป้าจะพาไปเก็บบุ้งเย็นนี้จะแกงส้ม แกงส้มผักบุ้ง ใส่ มะละกอ บ้าจะ บ้าบ้าบ้า ดูก่อนผักบุ้ง เฮ้ยหยอ ยิ่งเก็บยิ่งแตกยอดนะคะเพื่อนนี่ มีคนมาเก็บทุกวันค่ะ เขาก็ ออกไวมาก เดี๋ยวดู มันจะ กรอบมากๆค่ะได้ยินดังโบ๊ะ นี่ค่ะ นี่ยอดน้อยแล้วนะคะเพราะ เมื่อวานก็ มีคนมาเก็บไป แต่วันนี้ออยเอาไม่เยอะค่ะอันนิดเดียว ออยจะเอาไปแกงส้มค่ะ แกงส้มแกงส้ม โอ้ยมดกัด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยอด ก็ นี่นะคะ เราก็จะได้ผักบุ้งไป แกงส้มกันดีกว่า พอดีกว่าเนาะเดี๋ยวเก็บไปก็กินไม่หมด ทิ้งก็เสียดายเปล่าๆค่ะเพื่อน พอแล้วค่ะ ตอนนี้พอนะคะ นี่ค่ะ โอ้ร้อนมาก แดดร้อนมากเพื่อนๆ ในหน้าค่ะโอ้ ดวง ได้เจอ ในหน้าแบบ สุก อันนี้ยัง อันนี้เขาสุกแล้วนะคะนี่ แตกแยะออกมาเลย แล้วเราก็ นี่ค่ะ นี่นะคะสุกแล้วค่ะสุกคาต้นเลยนะคะ เราก็ ทำการเด็ด นะคะ แล้วก็จะคลำๆ เดี๋ยวเอาลูกนี้ไปด้วยดีกว่า นะ เราก็จะได้ นี่ค่ะในหน้าสุกนะคะคาต้นค่ะ อ้าวแม่ไข่มุกค่ะอิ่มแล้วเหรอคะไข่มุก อะไรคะกระปุก กระปุก นู่นค่ะแม่ ผู้สาวเสียงดีของเรานะคะ แม่ไข่มุก แม่ไข่มุกอิ่มแล้วเหรอคะนี่ค่ะ แม่ไข่มุกของเรา ว้าวนมลงแล้วนะคะเขาท้องนะคะ เดี๋ยวประมาณน่าจะประมาณสัก3 เดือนค่ะ3 เดือนกว่าๆนึง เดือนที่4นมก็จะลงเยอะมากสินะคะแพะท้อง5 เดือนค่ะ1 ปีเราจะได้ลูกเขา2 ครั้งนะคะ ก็จะมีลูกให้เรา2 ครั้ง แม่ไข่มุกนี่ก็เขาจะท้องแฝดค่ะได้ลูกแฝด นะคะ แป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆนี่หมดแล้วค่ะโต๊ะจีนกฐินของเรา นะคะเขาจะมีความสุขกับการกินมาก ไปค่ะเพื่อนๆ นะคะหน้าฝนอะไรก็จะเขียวไปหมดนะคะเพื่อนๆก็จะดู กระรอกค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นไหมคะเขาอยู่ไกลมากเลยค่ะ นู่นค่ะเขาลงมากินน้ำนะคะ แต่ถ้าออยเดินไปเขาคงจะวิ่งหนี กระโดดย่องย่องย่อง จ๊ะเอ๋กระรอกน้อย ค่ะเขาวิ่งหนีค่ะนู่นนู่นนู่น ออยอยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะแต่ เขาหนีค่ะ จ้าเอ๋ เขาจะอยู่ใต้ไม้ค่ะเพื่อน กระรอก เขา จ้าเอ๋ เขาแอบแล้วค่ะ นะคะ โอ้ยนี่ก็ผักบุ้งค่ะเพื่อนๆ ผักบุ้งทั้งนั้น ค่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ